อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการเจเมอร์วันนี้ก็อยู่กับผมกับเกมครับ อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรวะ นี่ mod mod โอเคเราก็จะมาเล่น mod One Piece นะครับ โอเค แต่ว่า part ที่สี่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาเล่นใหม่เมาส์เมาส์เมาส์เร็วเมาส์เร็ว ก็มีขอปรับเมาส์ เมาส์อันนี้ใช่ไหมเมาส์ ไม่ใช่อันนี้คือเข้า เราเดี๋ยวนะครับกลับมากันต่ออ่าอ่าอันนี้เราก็จะมาเลือกครับเป็น Fishman แล้วก็เป็นโจรสลัดนะครับโอเค มาเลยครับโอเคตอนนี้เราก็ตัดไม้กันก่อนนะครับ อ่า โอเคครับเรามาคุยกันก่อนนะครับ อ่าผมก็จะเปิดเรียนแล้วนะครับ ก็เลยจะถ่ายเฉพาะวันเอาลงนะครับวัน เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับโอเคบางครั้งก็จะมีบ้างครับ มีวันจันทร์บางครั้งก็วันศุกร์นะครับ อ่าน่าจะมีมาบ้าง โอเค อ่าต่อไปนะครับ อ่าเราก็ตัดไม้กันอยู่ โอเค ครับเราทำซีรีส์นี้จบต่อไปก็จะเป็น วะ บีดนะครับต่อไปก็เป็นบีด นี่จะเป็นซีซั่นบีด โอเค บีดเทพมรณะ ก็จะเป็นนะครับอันต่อไปนะครับอันต่อไปจาก จากวันพี โอเค ถ้ามีคนดูเยอะผมก็จะเอา คลิปนี้ก็จะเอาสิบเก้า สิบเก้านาทีนะครับถ้ามีคนดูเยอะก็จะเพิ่มมากกว่านี้ นะครับมา โอเคตอนนี้เราก็ตัดไม้อันนี้ว่าพูดอีกแล้ว โอเคพูดไปกี่รอบละ ครับ ตัดไม้ตัดไม้เร็วๆโอเคแล้วตัดไม้เสร็จแล้วเราก็จะไปอ่ะ ไปสร้างบ้านนะครับ อ่าคลิปนี้เราก็จะสร้างบ้านได้ก่อนนะ บางครั้งก็จะไปเจอพวกโจรสลัดทหารเรือบ้าง ถ้าเจอเรือก็จะบุกไปเรือครับ โอเคคลิปแรกคลิป คลิปสี่คลิปห้านี่ครับก็จะเป็นการสร้างบ้านแล้วก็ขุดแร่นะครับ คลิปหกคลิปเจ็ดแปดคลิปเก้าไปก็จะเป็นการ ออกตามล่าหาเรือโจรสลัดกันแล้ว โอเคคลิปไปก่อน อ่าได้เท่านี้ก็พอแล้วมั้ง โอเคครับ ต่อไปเราจะทำโต๊ะคราฟก่อนนะครับ อันนี้มา โอเคได้ประมาณ เยอะเยอะอยู่หนึ่งชุด โอเคหนึ่งชุดกับสี่สิบสี่อัน อ่าต่อไปเราก็จะทำ วะ stick ครับ stickman ใช่ stick ครับ โอเคต่อไปเราก็ทำที่ขุด ที่ขุดทำ อันเนี้ยโอเคอยู่ เราจะไปขุดแร่ก่อนแป๊บนึง ก่อนที่จะไปขุด นะครับมากันต่อเลยอ่าต่อไปเราก็จะทำดาบกัน โอเค เราจะล่าแกะกัน ครับวันนี้เราทำเตียงได้หนึ่งเตียงก็พอ โอเค อ่าเออ โอเคได้แขนมันมาครับ แขนมันเอาไปทำผีแกะได้ไหมครับเออทำได้ครับ แขนมันเอาไปทำผีแกะได้ผมไปดูรายการของใครวะ ไปดูรายการของใครวะจำไม่ได้ ถ้าผมไปดูของรายการของ พี่กะเพรามานะครับโอเคเห็นว่าเขาอะไร part ที่เท่าไหร่เนี่ย โอเค แล้วเขาก็เอาแขนแขนมาแล้วก็มาทำ อ่าโอเคครับกลับกันมาต่อโอเค เมื่อกี้นี้ผมก็หลงหดปิดคลิปไปนะครับโอเค อ่าเราได้ไม่เจอโจรสลัดนะครับ ไปดาบโจรสลัดมามา สู้กันมา เก่งเท่าไหร่ damage ตั้งสิบห้าแบบนี้ โอเคก็มืดแล้ว ก็มืดแล้วเราก็ขอขุด ขุดบ้านนะกันครับผม ขุดขุดขุดครับผม เอวันนี้เราก็จะสร้างบ้านใต้ดินกันก่อน อ่า โอเค โอเคครับถ้าผมถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันตัด โอเคถ้ามันไปดูคลิปแล้วมันตัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ตัดไปตอนอื่นเนี่ยโอเคครับก็ไม่เป็นไร อ่าแล้วเราขอขุดกันขุดเข้าไป อืม เดี๋ยวเราทำโต๊ะคราฟนี้ก่อนนะครับโต๊ะคราฟอยู่ข้างบนเราไม่ได้เอามาก็ต้องทำอย่างนี้เอา โอเคครับ ได้มาหนึ่งอันแล้วแล้วก็เอาทำเตาเผา ไม่รู้ว่าเผาอะไร โอเคไม่มีอะไรเผานะครับตอนนี้ โอเคกัน หนึ่งสอง ปึ๊บ โอเคทำเตาเผา ประมาณนี้ แล้วก็จะทำ เตียงนอนนะเตียงนอนเตียงนอน ลืมไม่ได้นะครับเตียงนอน ครับอันนี้มีเพื่อนใช่ไหมครับผมหลงกดปิดคลิปนะครับก็พูดไปแล้วครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของหลักครับ โอเคตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราก็จะออกไป นะ ขุดก่อนขุด ขุดทำทางนี่ก่อน โอเค เกมตั้นไม่โอ้โอ้ไม่ไม่โอ้ โอเคเจ็บแล้วเนี่ย นี่ครับ ลืมเปิดนะ ลืมเปิดเสียงโอเค โอเคแล้ว เดี๋ยวเราทำที่ขุดกันก่อนนะ ที่ขุดเป็น เป็นเหล็กไม่ใช่เป็นเหล็กเป็นหิน โอเคแล้วก็ที่ตัดไม้ โอเคครับ อาหารเหรอ อาหารนี่หมดแล้ว ทำแล้วไงอาหารหมด เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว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 ยังไม่มีอะไรจะกินเลย ข้าวก็ยังไม่ได้ปลูก ไปหา พวกแกะก่อน มาฆ่าสื่อสารเอ้ามีแกะเต็มเลย นี่ไงหมูหมูเจอหมูเจอหมูไม่ได้ทำดาบไม้มา แต่มีดาบ โอเคอันนั้นก็พวกโจรสลัดนะครับ แกะเยอะจังวะ โอเคฆ่าหมูฆ่าหมู ฆ่าหมูอ่ะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกวนพวกโจรสลัดกันก่อนนะ เราจะไปกวนโจรสลัดมีปืนด้วยเนี่ยจะยุ่งแต่ก็ต้องยุ่ง นั้นกระโดดนี่คือเทคนิคกระโดด โอ้โหติดละติด ตายก็ตาย โอเคก็ตายแล้ว โอเคครับ เกียร์คิปเปอร์เราจะไม่ยุ่ง โหติดปลาติด ปลากับติดตรงอันนั้น แบบมากครับ ชื่อปีนยังไง ไม่เป็นไร เราก็จะ ขุด ฐานกันนะ โอเคเป็นฟินแลนด์นะครับก็เลยว่ายน้ำเร็วเป็นพิเศษนะ อาหารอาหาร อาหารอาหารตามตายไหมเนี่ยไม่ตายนะเว้ย ตายทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ย อย่าเว้ยอย่าอย่า เดี๋ยวเราไปเผา เราได้ถ่านมาแล้วก็ต้องเอาไปเผา อย่าตายนะเว้ย ตายไม่จบกันเลยนะ โอเค น่าจะตายไม่ตาย โอเคเนี่ยเจอละ โอเคก็มา ตั้งกัน โอเคถ้ำของเราก็ ถ้ำเลยครับต้องเรียกว่าถ้ำของเรา โอเคก็เราอย่าเพิ่งทำอะไรครับเรากินก่อน ทำกล่องขายก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค เหลือหกสิบสองอันจากสิบ เหลืออยู่หกสิบสอง นี่อันนี้ ฝั่งนี้เราก็จะทำเป็น เรียกว่าอะไร กล่องกล่องเอาไว้เก็บของ โอเคขอปิดเสียงเพลงนี้กัน ดูครับ ขอปิดเสียงเพลง นี่ก็จะเอาขนแกะเก็บไว้ เนื้อหมูเอาอันนี้เก็บไว้ เก็บไว้ ดิน ต้นไม้ เอ๊ะทำไมยังไม่ ทำไมยังไม่ปิดอยู่ อ่ะอย่ามากลับมากันต่ออ่ะก็ปิดเสียงเพลงนะ เนี่ยเอ้ย เอาละ เอาอันนี้มาไว้ที่อื่นดีกว่าเอาไว้ตรงนี้ เทียนก็จะเป็นที่ แล้วเรากินเนื้อหมูหมูย่างกันก่อน โอเค อร่อย ต่อไปเราก็จะทำ ดาบเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามา ขุดกันก่อนมาก่อน เรามาขุดกัน โอเคครับไม่ได้ลงมัดแผนที่ไปนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน โอเคแล้วค่อยคลิปหน้าก็จะผมก็จะมาดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า โอเค แล้วเราไปขุดขุดเอาถ่านนี้ก่อนอ่าเมื่อกี้นี้เห็นถ่าน เอาขนแกะเป็นไว้ ปลูกข้าวเหรอไม่ปลูกดีกว่าไหม นี่ นี่ไงเราก็เห็นทะเลแล้วทะเลแสนงามครับ โอเค ฟ้าที่ตามสดใสไม่ใช่ทะเลวะมันเป็นบึง ดำ นึกว่าทะเลดำ ขอโทษ โอเคนะครับจะไปทะเลครับที่แท้มันเป็นบึง โอเค อ่าเราก็จะพูดดังขึ้นหน่อยนะ โอเคครับขอให้ปรับ ปรับอะไร ปรับเสียงให้สุดนะครับถ้า ฟังใครไม่ดัง โอเคใช้หูฟังก็ปรับลงมาหน่อย โอเคแล้วเราก็เจอทั้ง เจอทหารเรือมา เจอทหารเรือแล้วต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่ได้ครับ โอเคไม่เห็นเรา อย่าอย่าเนี่ย นี่เนี่ยมันเจ็บนะเนี่ย โอเค เรามาขุด ฐานนี้ก่อนนะ ต้องการฐานนะครับ เดี๋ยวต้องการฐาน ทีนี้ตอนนี้เราก็ถ่ายมากี่นาทีแล้ว โอเคออกไปดูอ้าวสวัสดีครับวันนี้เราไม่ใช่เลย อ่าโอเคอันนี้เราก็มาอ่าเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้เพี้ยน โอเคเมื่อกี้นี้เพี้ยน เออ โอเคตอนแรกเรา ขอเอาขนแกะมาปิดแล้วกัน เอาขนแกะมาปิดนะปิดได้ไหม มันเปลืองอ่ะขนแกะมันเปลือง โอเค ก็จะขอไป ขุดหินมา ขุดหินมา ก็มีหินอยู่นี่หว่าที โอเคก็จะเอามาถมนี้ก่อน ถมเพื่อกันน้ำก่อน นี่ นี้เราจะ เอา ปิดปิดไปปิด โอเค โอเคเสร็จละ มาครับมากันต่อนะเสียงอาจจะเปลี่ยนโอเคเสียงครับ โอเคขุดกันต่อ มาขุดฐานมา แป๊บนึงนะ โอเคครับมากันต่อมามา ตอนนี้เราก็ขุดฐานก่อนนะขุดฐานเสร็จแล้วเราก็จะไปขุดแร่ ขุดแร่เสร็จแล้วขึ้นมาตัดไม้สร้างบ้านโอเค ไปกันต่อเลยมา อ่าเสร็จยังเนาะ ผ่านขุดโค โอเคประมาณเนี้ย โอเคต่อขึ้นไปแล้วกัน นะเสร็จแล้วฆ่าหมูก่อน แขนแขนเจอหมูต้องฆ่า โอเค กระตุก โอเคก็มืดแล้วมืดแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน มืดแล้วไม่กลัวอะไรแบบนี้ โอเคขอขุดก่อนได้ไหม ขอก่อนได้ไหม โอเคขอขุดก่อนได้ไหมโอเคผมก็จะได้เล่นไป ไปไปไปได้ละโอเค ผ่านไปด้วยตามทาง ไปมืดมืดมืด มืดแล้วอันตรายครับผม จำบ้านไม่ได้อะ บ้านอยู่ไหนเนาะ ใครจำได้บอกด้วยครับผม โอเค ไม่มีใครมาบอกออกเล่นอยู่คนเดียว ครับจำบ้านไม่ได้จริงๆครับ เดินหากัน อ่าเพื่อความไม่เปลืองเวลานะครับเราก็จะตัดไปถึงบ้านเลยนะ โอเคครับกับการกระต่อนะครับตอนนี้เราก็นอนแล้วก็ อ่านอนแล้วก็เช้าแล้วอ่า อ่า โกดังเราจะมืดเกินไปไม่ใช่โกดัง บ้านเราจะมืดเกินไปครับ โอเคได้หกสิบ ได้สามสิบหกอัน โอเคคลิปแรกเราก็ไม่มีอะไรมากครับ ทีนี้จะมีเท่านี้แหละ โอเค แต่ยังไม่จบครับผม โอเคประมาณนี้ โอเคครับอย่าลืมนะครับถ้ามีคนดูเยอะๆผมก็จะทำเป็นคลิปละ สามสิบยี่สิบห้า นาทีขึ้น บางครั้งก็เยอะกว่านี้ครับผม ถ้ามีคนดูเยอะนะครับ โอเคอยากให้ผมแคสอะไรก็บอกนะครับ โอเค ทำที่ขุดกันก่อนนะ เอาหาย เทียม โอเคต่อมาเราก็ทำที่ ขุด ทำที่ขุดกันก่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่ง แป๊บนึง นะมาขุดกันก่อนนะ โอเคขุดผิดที่ตาม ขุดแบบนี้แล้วกัน ขุดแบบม้วนๆนะม้วนๆม้วนไปโอเค อืมยังไม่เจออะไรเลยนะ โอเคครับเมื่อกี้นี้ผมเดินไปเดินมาครับแล้วก็เจอทะเลแล้วครับ โอเค ไม่เจอทะเลครับ คลิปหน้าครับแล้วเราค่อยไปไปออกไปเจอภัยที่ทะเลนะครับ นี่ตอนนี้เรายังไม่มีเรือเลย ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย ขุดแร่ก็กำลังขุดอยู่ โอเคถ้าถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็ ปรับแสงเยอะๆเดี๋ยวก็จะเห็น พูดง่าย นะครับเมื่อกี้สังเกตว่าเป็นลาวาใช่ไหม ไม่ใช่อะมั้ง ทำไมเป็นดินเลย เดี๋ยวคงยังไม่สุดนะ เป็นดิน อืม ขุด ตัดก่อนอ่าเจอแร่แล้วนะ คุณคุณเหล็กไม่ใช่แร่ดิมันเป็นเหล็กโอเคก็เป็นแร่เหมือนกัน มีประมาณนี้ และขุด โอเค ขุดกันต่อนะครับ อืม โอเคครับขุดกันต่อนะ ขุดกันต่อเลย โอเค นี่ครับ อ่าเราดูจากเวลาแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคเราดูจากเวลาแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบายใครชอบกดไลค์ใครอยากดูคลิปต่อไปกดกดติดตามอ่า โอเคอย่าลืมนะครับใครชอบกดไลค์ใครอยากดูคลิปต่อไปก็กดติดตามครับใครอยากทำให้ผมทำคลิปยาวๆหน่อยก็ กดครับ มากด กดติดตามแล้วก็กดดูเยอะๆนะครับ โอเคผมก็จะ จะทำให้ ตามใจ โอเค บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย เตรียมดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับโอเคบ๊ายบาย
อ่าโอเคครับใครอยากดูคลิปต่อไปอ่าก็กดติดตามนะครับ อ่าถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย